อ้อยดำนะคะ กล้วยนะคะมะละกอ แล้วก็ เขาอื่นอีกอย่างนะ
ยอ
อันนี้เออยอนะคะ ต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีขนุนไม่ใช่ผีขนุนนะคะ ต้นขนุน ต้นมะปราง ต้นมะม่วงนะคะ เหล่านี้เป็นการปลูกเอาไว้ในวัดนะคะ มากกว่าห้าสิบชนิด เป็นสวนสมุนไพรนะคะ อ่า มันไม่มีลูกข้างใน มันไม่มีลูกข้างใน แต่เขาว่ามันกินได้ แต่ว่ามันไม่มีลูกนะ ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรถึงไม่มีลูกนะ ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรนะคะ พืชเหล่านี้จะเอาไปทำอะไรคะเนี่ยพืชเหล่านี้ทั้งหมดใช้ได้ทั้งหมดเลยนะคะ จะเอาไปใช้ใน สวนสมุนไพรอ่าเห็นไหมที่เตาอบนะเห็นไหมอ่าเวลาเราอยากสวย เวลามดลูกเราคลอดลูก เวลาเราเป็นโน่นเป็นนี่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะมาอบที่วัดป่าโยธาประสิทธิ์ ซึ่งสมุนไพรเหล่านี้มีฤทธิ์นะคะทางยาในการช่วยบำรุงรักษาดูแลร่างกายของเราให้เกิดความ smooth แล้วก็ มีร่างกายที่แข็งแรง และพืชเหล่านี้เองนะคะก็สามารถทานได้ เนี่ยค่ะขิงตะไคร้ดังนั้นเราสามารถที่จะเอา สวนพุทธเกษตรนี้ไปปรับใช้ในชีวิตจริงได้นะคะ เราสามารถเอาไปปรับใช้ในชีวิตจริงได้อย่างไร แบบว่าถ้าเรามีพื้นที่หนึ่งที่พอสามารถปลูกได้นะคะ เราก็ปลูกนะคะ เราไม่จำเป็นว่าต้องไปตลาดไปซื้อตะไคร้ไปซื้อพริกไปซื้อมะละกอนะคะ ถ้าเรามีที่เราสามารถปลูกได้นั่นเองนะคะ อ่ากุฏิที่นี่นะคะก็จะมีพระนะคะ พระสงฆ์อยู่แล้วก็ดูแลนะคะ พระสงฆ์อยู่แล้วก็ดูแลนะคะ จุดสุดท้ายของเรานะคะก็จะเป็นสวนสมุนไพรแล้วก็จะเพิ่มอีกจุดหนึ่งนะคะกวนอิมมาตานะคะ เราจะไปที่พระโพธิสัตว์กวนอิมเพื่อให้ทุกคนได้รู้ว่าท่านเป็นใครแล้วก็ท่านมาจากไหนนะคะอ่าในส่วนของอ่าวัดเราฝั่งทางนี้จะเป็นของพระทั้งหมดเลยนะอ่าตอนเย็นมาแล้วห้ามไม่ให้ผู้หญิงมาวุ่นวายจอแจะจอเจนะคะอุ้ยลูกใครน่ารักจังเลยทำไมไม่เขาใส่รองเท้าล่ะลูกฮะ ว่าไง เขาประสูให้